ความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจ น่ารักสดใสนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ แล้วก็คิดมาก คิดเยอะด้วยนะคะ ในพลังงานของคุณ แคร์คนอื่นมากๆนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจคุณก็ได้นะคะ ก็เลยต้องสร้างเกราะกำบังความเข้มแข็งมาให้กับตัวคุณเอง อาจจะดูเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ไม่แคร์ใคร ไม่สุงสิงกับใคร ไม่สนใจใคร เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมา หรือว่าความผิดหวังที่ผ่านมานะคะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ต้องเข้มแข็งขึ้น หรืออาจจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างมากขึ้น เพื่อปกป้องนะคะ หัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ มีความคิดมากนะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือก มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ พลังงานของเจ็ดถ้วยเนาะ มีหลายทางเลือก มีหลายตัวเลือกเข้ามานะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รบกวนความรู้สึกของคุณทำให้คุณต้องคิดวนไปวนมานะคะ 2เหรียญ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดสินใจในทางไหนนะคะ 1ไม้นะคะ คุณก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าอยากหลุดพ้นจากความฟุ้งซ่าน จากความคิดมาก จากสิ่งที่รบกวนหัวใจของคุณในตอนนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขานั้น เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย9เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 2ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 6ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ควีนถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลมมาครบทั้ง4ธาตุนะคะ พลังงานของคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ เจ้าชู้นะคะ อาจจะไม่ชัดเจน ยังไม่พร้อมที่จะหยุดนะคะ พลังงานของคนที่ ยังมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองนะคะ ไปไหนได้เองยังคงมีอิสระอยู่ อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมด้วยนะคะ มีสังคมค่อนข้างเยอะ มีคนรู้จักเยอะนะคะ พูดเพราะ รู้จักวิธีการเอาอกเอาใจก็ได้ แล้วก็ จริงๆเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ หากว่าเขาพบเจอคนที่ใช่เขาก็พร้อมที่จะอยู่แต่พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับ ยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจนะคะ ยังปล่อยเวลาให้ผ่านล่วงเลยไปโดยที่ยังไม่ได้คำตอบ หรือว่ายังไม่ชัดเจนในสถานะนะคะ หากว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยแล้วก็สถานะตอนนี้ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง บางครั้งก็เหมือนรักมากๆ แต่ว่าก็ไม่มีความชัดเจนดูเหมือนไม่มีอนาคต หรือว่าไม่รู้ว่าอนาคตระหว่างคุณกับเขาจะไปกันได้ไกลขนาดไหนนะคะ เป็นคู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันว่าความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณนั้นเป็นยังไงนะคะ Temperance นะคะ รอคอยนะคะ เรียนรู้ ยังไม่นิ่งนะคะ ความรู้สึกยังไม่นิ่ง ยังถามใจตัวเองอยู่นะคะ ยังถ่ายน้ำไปมาอยู่นั่นเองนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังนะคะ สองดาบปิดกั้นตัวเองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ก็ยังคงถามใจตัวเองอยู่นั่นเอง ต่อสู้กับความคิดความรู้สึกของตัวเอง ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน แต่ก็คืออยากทำให้ดีที่สุด อยากจะรักคนที่ใช่ คนที่คิดว่าจะไปด้วยกันต่อได้นั่นเองนะคะ แฮงแมนนะคะ ความคาราคาซังนะคะ ไม่ move on นะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงนะคะ เขาก็อยากชัดเจน เขาก็อยากจริงจังนะคะ แต่เป็นเหมือนความกล้ากล้ากลัวกลัวที่มีอยู่ภายในหัวใจของเขา ไม่กล้าเปิดใจเต็มที่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าที่จะถอย ยังไม่อยากที่จะถอย ก็ยังอยากสู้ไป ยังอยากที่จะ ลองอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่เอาจริงเอาจังแล้วก็ถามใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ รักอยู่ แต่ก็เหมือนประวิงเวลามีความกล้ามีความกลัวอยู่ในภายในหัวใจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ก็ยังไม่รู้ใจตัวเองเหมือนกัน ถามใจตัวเองอยู่เหมือนกัน พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ พลังงานของ Temperance เนาะ อยากจะทำให้ดีที่สุด ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝ่าฟัน ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะ แต่ว่าพลังงานของตัวเขาเองก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ ก้าวๆถอยๆ ก้าวๆหยุดๆ แล้วก็แฮงแมนนะคะ มีความภาวะพะวงนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ากันได้ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดกันอยู่นั่นเองนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ความดื้อรั้น ความเอาแต่ใจ การตามมอง การตามส่องนะคะ เหมือนรวบรวมข้อมูล รวบรวมความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ พลังงานของเขาและคุณต่างคนต่างเป็นคนที่สับสนในความคิดความรู้สึกของตัวเอง ของคุณก็กล้าๆหยุดๆกล้าๆกลัวๆไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์ คิดอยู่นะคะ มีทางเลือกมีตัวเลือกจะตัดใจหรือว่าจะไปต่อบนเส้นทางของตัวเองดีนะคะจะตัดใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็เหมือนมีความเสียดายนะคะ ยังคงมีความรู้สึกยังคงมีความผูกพันให้กันอยู่ แต่หากจะอยู่ต่อก็มีความลังเลมีความกลัวนะคะ ในสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน ในสิ่งที่ปกปิดกันไว้ หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่รบกวนหัวใจของคุณอยู่ในตอนนี้ พลังงานของตัวเขาเองก็ไม่ต่างกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์หากตอนนี้นะคะ คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทำยังไงในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานที่ต่างคนต่างไม่มั่นใจในกันและกันทั้งคู่นะคะ ความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้ ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะโกหกคุณหรือว่ายื้อเวลานะคะ แต่ว่าเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจ ในความรักในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ เป็นพลังงานของต่างคนต่างไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจกันและกัน ไม่เชื่อใจกันและกันต่างคนต่างกลัวนะคะว่าอนาคตข้างหน้าจะไปได้ไกลขนาดไหน ทั้งๆที่ภายในใจนะคะอยากชัดเจนนะคะ คุณก็อยากชัดเจน เขาก็อยากชัดเจน แต่เป็นพลังงานของคู่ที่ไม่กล้าปล่อยพลังที่แท้จริง ไม่กล้าปล่อยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกไปทั้งคู่นะคะ หากคุณอยากรู้ว่าความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงนะคะ คุณกับเขารู้สึกไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่แสดงออกมาก็ไม่ต่างกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันทั้งคู่ หรือว่าเป็นคนที่หัวแข็งไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริง หรือว่าไม่กล้าพูดสิ่งที่กลัวในใจออกมาเหมือนกันทั้งคู่ สิ่งที่แสดงออกมาก็เลยเป็นความไม่ชัดเจนทั้งคู่ ทั้งๆที่ภายในใจนั้นต่างคนต่างอยากได้ความชัดเจนทั้งคู่นั่นเองนะคะ